ก็กราบสวัสดีนะครับนะ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้อนรับปี 2566 อย่างเป็นทางการนะครับ วันที่ 1 มกราคม 2565 นี่ก็จะเป็นคลิปแรกนะครับของปีนี้นะฮะ โอเค ราง 3เนี่ยเป็นในส่วนของรถด่วนน้ำมันใส 642 บ้านป๊อกแป๊ก เอ้ยขออภัย นครลำปางบ้านป๊อกแป๊กนะครับ ก็ ส่วนทางนู้นนะฮะก็เป็นในส่วนของรถด่วนพิเศษ 13กรุงเทพเชียงใหม่ ก็ จอดนานแล้วนะครับนะครับ ก็น่าจะเป็นเพราะหัวจักรเสียนะฮะรถยังไม่สามารถออกได้ นะครับ ก็เลยทำให้ติดอยู่ราง3นะครับนะ เมื่อตอนที่คืนก็ได้ ถือว่าเป็นการจุด พลุประทัดนะครับ เพื่อเฉลิมฉลองต้อนรับปีใหม่ 2566 นั่นเอง ซึ่งผมก็จุดนะครับ แต่ไม่ได้ถ่ายก็ไม่เป็นไร นะครับ นะ ก็ 108 ก็ไม่ได้ถ่ายนะครับ ไปดูของเมื่อวานได้ นี่ก็จะเป็นคลิปแรกของปีนี้นะฮะ ต้อนรับวันที่ 1 มกราคม 2566 อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ อาจจะอยู่ถึงขบวนด่วน 51 หรือเปล่าไม่รู้นะครับนะ บางบ้านก็ยังเปิดเพลงอยู่นะฮะบางบ้านก็ยังจุดพลุประทัดอยู่ เปิดปิดไฟนะครับนะ ก็มีการเฉลิมฉลองนะครับนะ ก็ผมก็เคาน์ดาวน์คนเดียวนะครับนะถ้ามีคนถาม ผมเคาน์ดาวน์คนเดียวฮะ ย่าผมนอนไม่ไหวนะครับผมก็เลยต้องจุดคนเดียวนะครับ หมายถึงว่าจุดพลุประทัดคนเดียวนะครับ ใครจุดมั่งครับเมื่อตอนเที่ยงคืนคอมเมนต์มาบอกหน่อยครับผมอยากรู้ ผมคือหนึ่งในนั้นครับนะ คลิปแรกของปีนี้ฮะ 2566 ดูด่วนน้ำมันใสแป๊บหนึ่งนี่นะฮะ จอดนาน เวลาจุด พลุบอลเนี่ยนะครับพลุบอลเนี่ยจะถือว่าเป็นพลุที่ ดังที่สุดแล้ว นะครับ ดังทั่ว โอเค ก็มาแล้วนะฮะรถด่วนพิเศษ 13 กรุงเทพเชียงใหม่ ก็วันนี้รู้สึกว่าล่าช้ามาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับหรือเปล่าผมไม่รู้นะ ก็ผมก็กินหมูกระทะ ฉลองนะครับกินไก่ย่าง2คนและกินกับเพื่อนอีก 4-5 คน นะครับใครกินกับใครบ้างนะครับหมายถึงว่าท่านผู้ชมกินกับใครบ้างคอมเมนต์มาบอกหน่อยครับนะโอเค ขออีกครั้งหนึ่งนะฮะรอบที่3ขอต้อนรับปี 2566 อย่างเป็นทางการนะครับโอเคก็ มาแล้วนะครับรถด่วนพิเศษ 13 กรุงเทพเชียงใหม่ นี่ก็เป็นขอทวนอีกครั้งนี่ก็เป็นคลิปแรกของปีนี้นะครับนะปี 66 เลยนะครับ เป็น QSY แน่นอน หมายเลขอะไรเรามารอดูกัน แล้วพ่วงนะฮะ รู้สึกว่าจะไปเจอด่วน 52 ที่ล่าช้ามา 40 กว่านาที ก็ไม่รู้นะครับว่าทำไมรถถึงล่าช้าเยอะขนาดนั้น QSY หมายเลขอะไรฮะ 5211 นี่นะครับ คนก็เยอะนะฮะ เยอะอยู่ โอเค คลิปแรกของปีนี้ฮะ 2566 ต้อนรับด้วยขบวนรถด่วนพิเศษ 13 ฮะ ชั้น 1 คาดสีเหลือง โอเค ไปแล้ว ด่วน 52 ล่าช้ามาเยอะมาก เดี๋ยวรอดูกันนะครับ โอเค ขอต่อที่ด่วนน้ำมันใส 642 สรุปว่าเราออกได้แล้วนะครับ หลังจากที่จอดมานาน ก็นึกว่าหัวจักรเสียนะฮะ ที่ไหนได้ เหมือนเป็นการรอทาง ก็คือเหมือนหัวจักรเสียด้วยแหละนะฮะ ก็จัดไปฮะ สองขบวนในคลิปเดียว ผู้คนก็จะดูโล่งๆนะฮะ นี่นะครับ รถด่วนน้ำมันใสยามราตรี ราตรีก็คือกลางคืนนั่นแหละครับ ออกได้สักทีนะฮะ จอดมานานมาก ชั่วโมงกว่านะครับที่รถจอด รถมาถึงตอน 4 ทุ่มกว่านะฮะ ออกเที่ยงคืน 28 โอเคครับผม ออกไปอย่างสวยงามครับ ต้อนรับ 2566 อย่างเป็นทางการอีกครั้ง วู้ ดีใจจังเลย ปีใหม่แล้ว